อันนี้ล้อมันก็เป็นล้อเหล็กนะคะ
สวัสดีครับ พบกับผมช่องอ๊อดดั้มซิ่งนะครับ
เครื่องยนต์ ใหญ่มาก
นี่มาดูรถบดอัด แต่มีที่ดันดินข้างหน้า ไม่เคยเห็นครับ
ท่าน พาท่านผู้ชม มาชมนะคะ
แปลกดีครับเลยมาถ่ายท่านผู้ชมไม่รู้ว่าเขาเรียกรถอะไร
ใหม่เอี่ยมเลยนะคะ
เป็นค่าย XCMG นะ มีใบดันครับ นี่สปริงเกอร์เรียบร้อย แข็งแรงครับ บึกบึน เนี่ยมีล้อเป็นล้อบดอัดนะ เพิ่งนำลงมาใหม่เลยครับ มีพวงมาลัย ไหว้เพิ่งไหว้เสร็จเลย นู่นครับ
ไม่เอี่ยมเลยยังไม่มีใครขับเลยนะคะ ยังไม่ได้ขับงานทำงานเลยนะ
สั่งมาโรงงานนี้ครับห้วยสวายเรา
จะเป็น รถของ
ใบดันใหญ่นะ
SB 521 TF
ประมาณ3.50 เมตรครับ หน้ากว้าง ไปดูด้านหลังเครื่องยนต์ มาดูด้านหลัง ใหม่เอี่ยมเลยครับ สียังไม่ถลอกเลย มีหัวเก่งนะ
ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ
ที่
สำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวถ่ายมุมไกลให้ดูครับ นี่ครับ ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะรถลักษณะนี้ ไม่รู้เขาเรียกรถอะไรครับ มีใบมีดพร้อมดัน แต่ล้อเป็นเหมือนคล้ายๆรถบดครับ แปลกเนาะ ไม่เคยเห็นนะครับ อ้าว ไปแล้วครับ เดี๋ยวไปต่อ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอ๊อดดั้มซิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ